สวัสดีครับสวัสดีทุกคนแล้วก็สวัสดี FC นะครับและก็สวัสดีนะครับ ท่านผู้ชมใหม่ๆนะครับที่เข้ามาชมนะครับช่องอุ๊ชิตับคนสุรินทร์เหลาอำเภอปราสาทตั๊ว มา ยามลอบ เหนื่อยพี่น้อง มายามลอบครับผม จะมีปลาบ่มีไม่รู้ครับ เดี๋ยวพาไปลุ้น <laughs> เฮ้ยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปดูนะครับผมนี่ลอบผมใส่ไว้ นี่ครับ โอ้ยทำไมมันโล่งๆนี้ ผมว่าเอาไม้โปะแล้วนะ มัน มีรอยคนเดิน ปกติมันจะรกกว่านี้ พี่น้อง มีปลาบ่ โอ้มีโอ้ อยู่งานนะเอาเข้าไปแล้ว พี่น้อง หลบแทบแตก เดี๋ยวเอาเก็บก่อนพี่น้อง ขึ้นบกก่อน ขึ้นบกก่อน <laughs> เอาขึ้นบกก่อน มาครับคลิปนี้นะครับผม มีไซส์ใหญ่ไซส์โลด้วยพี่น้อง เอาพี่น้อง หลักมันนี่พี่น้อง พี่น้องดง ดู ดูแท้วันนี้ ตั้งกล้องแป๊บหนึ่งครับผม พี่น้องกล้องล้มครับผม นัดกล้องยังตื่นเต้นเลย กล้องยังล้มเลย พี่น้อง ก็ได้ ไซส์ใหญ่ในทุกไซส์ดีเลย โลกว่า ได้ไซส์นี้ทุกตัวดีเลย ยด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด 8 9 10 11 2 3 4 โอ้ พี่น้อง หายะเลย 15 โอ้ ทำลายสถิติ เคย ปีนี้นะครับ เคยได้สูงสุด ปีนี้เคยได้สูงสุด 13 ตัว อันนี้ได้ 15 ถือว่าทำลายสถิตินะครับผม เดี๋ยวมาดูว่ารอบต่อๆ ไปนะครับ จะทำลายสถิติไหม สุดยอด ลอบดักปลาอุ๊ชิตับ มันจริงๆ ใครสนใจลอบลูกหลังนี้นะครับ ใหญ่ๆ แบบนี้นะครับ ลูกละ 2,000 นะครับ เอาไปเลยนี่ ใหญ่มาก แต่ต้องมารับเองนะครับผม ลอบดักปลานิล เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ ฝากกดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วย สวัสดีครับ